สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ What's up Chiang Mai ซีซั่น2คุณอยู่กับผมเหมือนเดิมครับโอสินรันรายการ What's up Chiang Mai ของเรานะครับจะหยิบนำเรื่องราวหรือว่าธุรกิจที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นใน Chiang Mai นะครับมาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของธุรกิจหนึ่งซึ่งเป็นธุรกิจที่ไม่ได้แมสสักเท่าไหร่นะฮะค่อนข้างจะไปทางเฉพาะกลุ่มกันก็เป็นธุรกิจที่มีความเฉพาะตัวแล้วก็มีลูกค้าที่เฉพาะกลุ่มมากแต่ก็อาจจะมีเรื่องของกระแสหรือว่าอะไรเข้ามาเป็นพักๆนะครับนั่นก็คือธุรกิจรับบริการล้างอัดฟิล์มนะฮะหลายๆคนนะครับโอ๊ตเชื่อว่าอาจจะเกิดทันยุคของฟิล์มกันบ้างนะฮะอย่างช้าที่สุดก็คืออาจจะเป็นอารมณ์แบบคุณพ่อคุณแม่นะครับบันทึกภาพเราโดยใช้กล้องฟิล์มนะฮะพูดถึงฟิล์มเนี่ยมันก็เป็นอุปกรณ์หรือว่าเป็นตัวเลือกในการบันทึกความทรงจำนะครับตั้งแต่ยุคแรกของการถ่ายภาพมาจนถึงช่วงประมาณต้นปี 2000 นะฮะและหลังจากนั้นเนี่ยมันก็มาแทนที่ด้วยเรื่องของกล้องดิจิตอลซึ่งด้วยเหตุผลที่ดิจิตอลเนี่ยมันสามารถทำให้อะไรอะไรมันเร็วขึ้นนะครับไม่ต้องไปรอล้างฟิล์มหรือว่าไปอัดภาพมาเป็นภาพๆนะฮะแต่ในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยกระแสการถ่ายรูปฟิล์มมันกลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้งนะครับในหมู่วัยรุ่นนะฮะการถ่ายฟิล์มนั้นมีเสน่ห์อะไรทำไมคนเราถึงกลับมาใช้วิธีที่ค่อนข้างจะต้องแบบละเอียดอ่อนกับมันนะครับในยุคที่เทคโนโลยีตอบโจทย์ในเรื่องของความเร็วอย่างทุกวันนี้โอได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์เจ้าของร้านร้านหนึ่งนะครับที่เป็นร้านบริการรับล้างอัดสแกนแล้วก็ทำอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับฟิล์มนะฮะนั่นก็คือร้านที่ชื่อว่า เนกาถีบ นะฮะเป็นร้านของพี่แมน พี่แมนเนี่ยเป็นคน Chiang Mai โดยกำเนิดนะครับแล้วก็โตมาก็ได้เข้าเรียนในโรงเรียนทหารเรือเนาะเป็นนายสิบแล้วก็ได้มีการจบไปก็ไปรับราชการทหารเรือและได้มีโอกาสไปเรียนต่อในเรื่องของการสื่อสารนะฮะแล้วก็ได้ไปทำงานอยู่ในบริษัทน้ำมันนะครับขุดเจาะน้ำมันหน้าที่ของเขาในบริษัทขุดเจาะน้ำมันเนี่ยเขาก็จะเป็นหน้าที่ที่เขาจบมานะครับก็เป็นในเรื่องของการสื่อสารนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการสื่อสารดาวเทียมวิทยุอะไรก็อะไรประมาณนี้นะครับจากที่ถามมาซึ่งไอ้ความชอบในการถ่ายรูปเนี่ยมันเป็นเพราะว่าที่บ้านเขานะครับตั้งแต่เขาเด็กๆเนี่ยก็มักจะถ่ายรูปกันอยู่แล้วเป็นเรื่องที่พี่แมนโตมาด้วยนะครับพี่แมนบอกว่าไม่เคยเรียกตัวเองว่าเป็นศิลปินในการถ่ายรูปนะครับเพราะว่าเขาก็ไม่ได้บอกว่าฝีมือเขาเนี่ยเป็นระดับศิลปินนะฮะแต่เขาเป็นคนคนหนึ่งที่รักในการถ่ายรูปมากๆไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปด้วยระบบดิจิตอลหรือว่าระบบฟิล์มนะฮะตอนที่เขารับราชการทหารเนี่ยเขาก็ได้มีการย้ายมาลองเล่นในเรื่องของการถ่ายรูปด้วยฟิล์มนะฮะก็เป็นธรรมดานะครับของคนที่หลงไหลในอะไรมากๆก็พอลองถ่ายฟิล์มไปก็เริ่มอยากจะลองล้างลองอัดลองสแกนเองนะครับพอเขาทำไปเนี่ยทำยาวมาตั้งแต่ในช่วงการรับราชการทหารนะครับมาจนถึงตอนที่เขาไปทำงานที่แท่นขุดเจาะน้ำมันนะฮะลักษณะในการทำงานแท่นขุดเจาะน้ำมันนะครับก็คือเขาต้องไปอยู่ในแท่นขุดเจาะน้ำมันอ่ะ3อาทิตย์แล้วก็เว้นกลับมาพักนะครับ3อาทิตย์แล้วก็กลับไปทำงานใหม่3อาทิตย์อย่างนี้ไปนะครับไอตอนที่กลับมาเนี่ยพี่แมนก็รู้สึกว่าอยากจะหาอะไรทำเป็น ช่วงระหว่าง3อาทิตย์เนี่ยซึ่งสิ่งที่เขาชอบก็คือในเรื่องของการถ่ายภาพฟิล์มแล้วก็การล้างฟิล์มเนาะก็เริ่มมีการลองทำบริการล้างอัดที่บ้านเองนะครับก็คือลองไปซื้ออุปกรณ์ต่างๆมาจากร้านที่เลิกกิจการแล้วในอดีตเริ่มซื้อมาแล้วก็มาทำเองที่บ้านนะครับเริ่มเปิดเพจแล้วก็เริ่มมีลูกค้าส่งฟิล์มมานะครับจากทางไปรษณีย์เองหรือว่าอาจจะเป็นคนใกล้ตัวเองเนี่ยส่งมาให้พี่แมนนะครับล้างฟิล์มให้เขาบอกว่าเขาทำไปเรื่อยๆจนปริมาณงานเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับจนไม่ไหวก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมาเปิดร้านร้านหนึ่งให้เป็นเรื่องเป็นราวไปเลยก็เลยเป็นจุดกำเนิดนะครับของร้านเนกาทีฟนะฮะร้านเนกาทีฟเนี่ยชื่อเนกาทีฟเนี่ยมันถึงแม้ว่าจะสะกดแบบทอถุงสระอีบอใบไม้นะครับแต่มันเป็นการเล่นคำนะฮะเนกาทีฟมันมาจากการที่เวลาเราถ่ายฟิล์มเนี่ยพอเราบันทึกภาพปุ๊บอะไอตัวฟิล์มที่เราล้างมาเนี่ยมันจะมีสีเป็นเนกาทีฟนะฮะก็คือเป็นสีกลับกันอะให้นึกภาพง่ายๆเหมือนเห็นฟิล์มเอ็กซเรย์นะครับแต่ก็ไม่เหมือนกันเพราะว่าเอ็กซเรย์เนี่ยมันรับรังสีเอ็กซเรย์มาแต่ถ้านึกคร่าวๆก็จะคล้ายๆแบบนั้นนะครับร้านเนกาทีฟเนี่ยเป็นร้านเล็กๆที่พอโอ๊ตเข้ามาตอนปีหนึ่งเนี่ยเหมือนจะมีการมาตั้งและ มาตั้งเป็นร้านตรงข้ามคณะของโอ๊ตเองมันเป็นร้านเล็กๆนะครับเป็นพื้นที่ของวัดสวนดอกในนั้นเนี่ยก็จะค่อนข้างมีพื้นที่จำกัดแต่มันก็มีอุปกรณ์ต่างๆมีกล้องอะไรขายมีฟิล์มหลายๆขนาดฟิล์มหลายๆยี่ห้อขายนะครับจุดเด่นของร้านนี้เนี่ยตั้งแต่ที่โอ๊ตลองไปซื้อฟิล์มหรือว่าไปใช้บริการล้างฟิล์มเนี่ยค่อนข้างจะเป็นกันเอง ตัวพนักงานเองหรือว่าตัวพี่แมนเองเนี่ยแต่ตอนนั้นโอ๊ตไม่ได้เจอพี่แมนนะตอนที่ไปใช้บริการแต่ตัวพนักงานของร้านเนกาทีฟเองเนี่ยค่อนข้างจะมีความเป็นเพื่อนนะครับมันเป็นเหมือนพอเข้าไปปุ๊บมันก็จะมี community ของคนที่ชอบถ่ายรูปฟิล์มนะฮะเวลาเราถามอะไรอย่างเงี้ยเรามีข้อสงสัยหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับกล้องอย่างเงี้ยครับก็คือตัวพนักงานเนี่ยก็ค่อนข้างจะคุยเป็นกันเองแล้วก็บอกว่าตรงนู้นตรงนี้เป็นยังไงนะฮะคอยจะช่วยแก้ปัญหาให้เราแล้วก็ในเรื่องของราคาค่าบริการต่างๆเนี่ยก็ถือว่าสมเหตุสมผลส่วนไอ้เรื่องฟิล์มเนี่ยมันเป็นปกติอยู่แล้วที่ฟิล์มเนี่ยในยุคก่อนกับยุคนี้เนี่ยยุคก่อนก็ถือว่าแพงแหละถ้าเทียบกับดิจิตอลเนาะแต่ยุคนี้เนี่ยก็ถือว่าแพงเหมือนกันเพราะว่าด้วยความที่มันผลิตจำกัดเนี่ยมันก็เลยส่งผลถึงเรื่องของราคาที่ไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่ในตลาดบางช่วงมีเหตุการณ์อะไรต่างๆในโลกหรือว่าในประเทศเนี่ยก็จะส่งผลต่อราคาของฟิล์มนะฮะกลับมาต่อเรื่องของพี่แมนกันครับพอเขามาเปิดร้านเนกาทีฟเนี่ยตัวลูกค้าเนี่ยก็มากขึ้นตามลำดับนะครับแล้วในช่วงประมาณ2ปีที่แล้วเนี่ยก่อนช่วงโควิดเนี่ยพี่แมนบอกว่าเป็นจุด peak ของวงการฟิล์มแล้วนะครับก็คือรายได้ในช่วงนั้นของพี่เขาเนี่ยค่อนข้างจะมากเลยทีเดียวเพราะว่าวันวันหนึ่งเนี่ยอาจจะเจอถึง100ถึง200ม้วนนะครับที่มารับล้างหรือว่าสแกนแต่พอหลังยุคโควิดนะครับมันส่งผลต่อวงการทุกวงการเลยเนาะไอ้วิกฤตโควิดเนี่ยในวงการของฟิล์มเนี่ยแน่นอนว่าพี่แมนบอกว่ามันเป็นธุรกิจที่มีจำนวนลูกค้าที่ค่อนข้างจะ ขึ้นขึ้นลงลงนะครับแต่มันจะมีแกนอยู่แกนหนึ่งซึ่งเป็นจำนวนของคนที่รักในการถ่ายฟิล์มอยู่แล้วเป็นลูกค้าตั้งแต่สมัยก่อนมาจนถึงสมัยนี้เนี่ยจำนวนของคนกลุ่มนี้เนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นสักเท่าไหร่นะครับค่อนข้างจะคงที่เลยแต่ไอตัวสัดส่วนที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยจะเป็นในส่วนของวัยรุ่นหรือว่าคนที่เข้ามาลองนะครับก็คือเป็นกระแสของฟิล์มอย่างเช่นโอ๊ตเนี่ยตอนโอ๊ตอยู่ม.ต้นนะครับประมาณม.3 เนี่ยก็ได้เข้ามาเล่นกล้องฟิล์มในช่วงของฮอร์โมนก็คือมันมีตัวละครตัวหนึ่งชื่อหมอกนะฮะเขาจะใช้กล้องฟิล์มตัวหนึ่งพอโอ๊ตดูแล้วโอ๊ตก็สนใจนะครับแล้วก็ลองไปซื้อมาเล่นประมาณช่วงม.3 ยาวมาจนถึงช่วงปี1อ่ะแล้วโอ๊ตก็รู้สึกว่าสู้ราคาฟิล์มไม่ไหวก็เลยออกไปพี่แมนบอกว่าคนกลุ่มเนี้ยจะมาเป็นช่วงๆนะครับมาเป็น wave แต่คนที่เหลืออยู่จริงๆในวงการฟิล์มเนี่ยค่อนข้างจะคงที่เลยทีเดียวก็คือมันเป็นธุรกิจที่ใครที่มันรักก็รักเลยนะครับรักแล้วก็หลงในเสน่ห์ของมันด้วยความที่โควิดเนี่ยส่งผลกระทบต่อทั่วโลกนะครับก็จะไปส่งผลถึงเรื่องของโรงงานผลิตฟิล์มเองเป็นเรื่องของการที่พนักงานของโรงงานเนี่ยก็ไม่ได้มาทำงานทุกวันนะครับจำนวนฟิล์มที่ผลิตได้มันก็ลดลงพอฟิล์มที่ผลิตได้เนี่ยลดลง ความต้องการเนี่ยซึ่งมันก็ไม่ได้มากกว่าแต่ก่อนหรอกแต่ความสามารถในการผลิตมันลดลงมันก็เลยแพงขึ้นนะครับส่วนในเรื่องของความต้องการในการถ่ายฟิล์มเองเนี่ยก็ลดลงไปด้วยเพราะว่าคนก็ออกบ้านน้อยลงนะฮะเริ่มออกไปทำกิจกรรมหรือว่าไปถ่ายรูปอะไรน้อยลงนะฮะก็ถือว่าค่อนข้างจะซบเซาลงในช่วงโควิดคือพี่แมนบอกว่าเขาเนี่ยเห็นภาพได้ชัดเลยนะครับเห็นตัวเลขชัดเลยว่ายอดในการขายหรือว่าในการรับล้างเนี่ยน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดแต่ด้วยจากที่โอ๊ตคุยเนี่ยพี่แมนเขาจะเป็นคนที่แบบว่าธุรกิจที่เขาทำเนี่ยมันไม่ได้เป็นการดำเนินไปแบบธุรกิจจ๋าขนาดนั้นอะเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเขาก็ยังทำงานประจำอยู่ดังนั้นเนี่ยในการเปิดร้านฟิล์มของเขาตรงนี้เนี่ยมันถือว่าขับเคลื่อนได้ด้วยความสุขของเขานะฮะก็คือเขาบอกว่าไอ้ช่วงที่มันพีคๆของวงการฟิล์มเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะคืนทุนของเขาแล้วนะฮะพอคืนทุนแล้วรวมกับการมีงานประจำนะฮะไอ้เรื่อง ยอดขายเลยพวกเนี้ยก็ไม่ได้เป็นสาระสำคัญอะไรมากนะครับในส่วนของพี่แมนแต่พี่แมนบอกว่าถ้าสมมุติว่าเขาออกจากงานประจำเนี่ยมันก็อาจจะเป็นอีกเรื่องนึงไปเลยเขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในตอนนั้นเนี่ยเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงร้านไปในทิศทางไหนนะครับแต่ทุกวันนี้เนี่ยพี่แมนทำงานประจำอยู่พี่แมนก็บอกว่าก็ทำทุกอย่างที่มันเป็นความสุขแล้วก็เลี้ยงลูกน้องได้เลี้ยงร้านไปได้นะครับอาจจะมีช่วงที่รายได้น้อยบ้างแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าช่วยๆกันนะฮะในช่วงโควิดเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาจ่ายเงินจ่ายค่าเงินเดือนเนี่ยกับพนักงานหรือทีมงานเนี่ยเป็นปกติเลยตัวร้านนะครับเป็นร้านเล็กๆแล้วก็มีพนักงานประจำอยู่2คนนะครับแล้วก็มีพาร์ทไทม์อีกประมาณ 2-3 คนซึ่งพี่แมนบอกว่าพนักงานทุกคนเนี่ยเคยเป็นลูกค้ามาก่อนนะครับก็เลยจะมีความสนิทสนมกันแล้วก็รู้ใจกันดีนะฮะพอโอ๊ตฟังมันก็เป็นธุรกิจที่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากแต่ มันก็หล่อเลี้ยงความชอบความ รักในเรื่องเดียวกันนะฮะอย่างเช่นพี่แมนก็ชอบในเรื่องของฟิล์มแล้วก็ตัวของพนักงานซึ่งเคยเป็นลูกค้ามาก่อนเนี่ยอินไปกับเรื่องเดียวกันดังนั้นในการดำเนินธุรกิจเนี่ยค่อนข้างจะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะฮะแต่แน่นอนนะครับในทุกธุรกิจเนี่ยโดยเฉพาะธุรกิจขนาดเล็กถึงขนาดกลางเนี่ยหรือว่าเป็นธุรกิจระดับครอบครัวเนี่ย ก็จะมีในเรื่องของการบริหารคนนะครับก็คือพี่แมนในบางทีเขาก็อาจจะมีปัญหากับการจัดการในเรื่องของตัวบุคคลของพนักงานบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นเรื่องปกติ แต่จากที่โอ๊ตสัมภาษณ์มาเนี่ยพี่แมนเขาค่อนข้างจะเน้นการเอาใจเขามาใส่ใจเราครับเขาบอกว่าเราจะต้องแบบเอาใจใส่พนักงานหรือว่าทีมงานของเราให้ดีที่สุดนะครับมีการแคร์ในความรู้สึกของกันและกันนะครับอย่างเช่นพี่แมนบอกว่าบางทีที่พนักงานเนี่ยเหมือนเขาทำงานเยอะบางวันเขาทำงานแบบล่วงเวลามาเยอะครับมีการรับงานที่แบบติดต่อกันไม่ได้มีการทานข้าวอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะมีการเผลอใส่อารมณ์ไปกับลูกค้าบ้างเนี่ยพี่แมนไม่โอเคตรงนี้แต่พี่แมนเขาก็บอกว่าเขาก็เหมือนแบบจะต้องเข้าใจตัวทีมงานด้วยครับบางทีทีมงานก็แบบงานเยอะเกินอะไรเงี้ยพี่แมนเขาจะพูดเสมอว่าเราก็ไม่รู้เนาะว่าเขาเจออะไรมาดังนั้นก็ไม่ได้อยากจะไปว่าเขาซึ่งพี่แมนบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยจะแก้ปัญหาได้โดยการที่เขาอาจจะหาเวลาว่างนะครับมานัดมาคุยกันว่ามีปัญหาอะไรบ้างไหมมีอะไรที่จะพอแก้ปัญหาในเรื่องของจุดนั้นจุดนี้ได้นะฮะคือพี่แมนเขาเป็นคนที่น่ารักมากครับคือโอ๊ตไปสัมภาษณ์มาเนี่ยในทุกๆการพูดออกมาเนี่ยมันล้วนมาจากความแบบความรักของเขาในการรักต่ออาชีพการทำงานก็คือรักฟิล์มรักการถ่ายภาพรักงานศิลปะรักทีมงานทุกคนนะฮะเขาจะเป็นบุคลิกก็คือเป็นคนที่แบบยิ้มแย้มแล้วก็พูดเก่งเขาจะแบบตอนที่โอ๊ตไปสัมภาษณ์เนี่ยเขาก็พาโอ๊ตนะครับไปนั่งในห้องมืดแล้วเขาก็จะหยิบพวกฟิล์มกระจกนะฮะพี่แมนเขาหลังๆมาเขาเริ่มสนใจแล้วก็เริ่มถ่ายฟิล์มกระจกด้วยนะฮะฟิล์มกระจกเนี่ยก็จะเป็นเหมือนฟิล์มเลยแต่ก็จะเป็นเปลี่ยนจากตัวแผ่นฟิล์มบางๆอ่อนๆที่เราเห็นน่ะเป็นกระจกนะครับมันเป็นเทคนิคในสมัยโบราณนะฮะเขาก็ลองทำนู่นทำนี่นะครับแล้วก็เขาก็หยิบให้โอ๊ตดูว่าอันนี้คืออะไรนะอันนี้คือเครื่องอัดเครื่องอะไรคือเขาแบบน่ารักมากแล้วก็ชวนคุยแล้วเขาเป็นคนที่คุยเก่งนะครับก็เลยไม่แปลกนะครับที่ตัวทีมงานหรือว่าตัวที่เป็นลูกค้าของร้านเนกาทีฟเนี่ยจะรักในความเป็นเนกาทีฟแล้วก็เป็นตัวพี่แมนนะฮะจากที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็คือโอ๊ตจะบอกว่าร้านนี้เนี่ยมันมีเสน่ห์อะไรบางอย่างที่นอกจากฟิล์มเนี่ยมีเสน่ห์แล้วเนี่ยไอ้ community ของคนที่ถ่ายฟิล์มเนี่ยก็มีเสน่ห์เหมือนกันนะครับด้วยความที่โอ๊ตเนี่ยไม่ได้ถ่ายรูปฟิล์มแล้วแต่โอ๊ตเชื่อว่าหลายๆคนนะครับที่มีความสนใจที่อยากจะเข้ามาในวงการฟิล์มเนี่ยโอ๊ตก็รู้สึกว่ามันก็เป็นโอกาสที่ดีในการจะลองอะไรใหม่ๆเราสามารถบันทึกเรื่องราวต่างๆผ่านวิธีที่มันอาจจะแตกต่างออกไปไม่ใช่แค่เป็นดิจิตอลอย่างเดียวหลายคนนะครับก็อาจจะอยากจะลองถ่ายวิดีโอแต่ก็อยากจะมีความเก๋ๆก็เลยไปลองถ่ายวิดีโอเป็นฟิล์มนะฮะก็คือไปซื้อกล้องที่เป็นวิดีโอฟิล์มมาอย่างเงี้ยแล้วก็จะต้องหมุนไปเป็น run ตัวฟิล์มไปนะครับก็แตกต่างกันไปหรือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเรื่องนึงนะครับไอตัวธุรกิจนี้เนี่ยพี่แมนบอกว่า แนวโน้มของมันเนี่ยพี่แมนพูดได้เลยว่ามันไม่โตขึ้นหรอกไอ้ที่โตขึ้นเนี่ยมันจะโตเป็นกระแสอย่างที่โอ๊ตบอกไปเนาะก็คือช่วงนี้มีกระแสดาราคนนี้หรือว่ามีภาพยนตร์หรือว่าซีรีส์อะไรต่างๆเอามาใช้นะครับแต่ตัวแกนเดิมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนอายุ 40-50 ขึ้นไปที่ยังเล่นอยู่รวมถึงตัววัยรุ่นหรือว่าแฟนของฟิล์มจริงๆเนี่ยเขาก็ยังอยู่สัดส่วนเนี้ยมันก็จะอยู่คงที่ค่อนข้างจะคงที่ไม่ได้มีสูงขึ้นสักเท่าไหร่นะฮะ พี่แมนมองเรื่องของการทำงานในร้านฟิล์มเนี่ยพี่แมนมองว่ามันเป็นเหมือนจุดที่เขามาพักผ่อนได้มาเล่นกับมันมามีความสุขกับมันนะครับก็เลยไม่ได้ทำเป็นในเรื่องของธุรกิจจ๋าเพราะว่าพี่แมนบอกว่าอาจจะนึกภาพไม่ออกถ้าสมมติว่า พี่แมนใส่ความเป็นธุรกิจแล้วก็มีการเคร่งเครียดกับเรื่องตัวเลขแล้วก็มุ่งที่จะขยายสาขาหรือว่าทำอะไรมากไปเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลมาถึงเรื่องของความเครียดที่มากขึ้นก็ได้นะครับเพราะว่าพี่แมนก็มีงานประจำอยู่เขาเลยเลือกที่จะทำให้ธุรกิจเนี้ยเป็นตัวหล่อเลี้ยงความชอบความสนใจของ community คนรักฟิล์ม ดังนั้นเนี่ยก็เป็นจุดเด่นของการที่เขาแสดงออกมาในแง่ของอัธยาศัยที่ดีนะครับรวมไปถึงของตัวพนักงานเองด้วยนะฮะเราก็ถามนะครับว่าในอนาคตเนี่ยพี่แมนมีแนวโน้มที่จะพัฒนาหรือว่าต่อเติมร้านหรือว่าเพิ่มบริการอะไรบางอย่างเข้าไปไหมพี่แมนบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเขาค่อนข้างสนใจแล้วก็กำลังฝึกในการถ่ายรูปด้วยฟิล์มกระจกนะครับเขาก็ได้ลองไปออกงานต่างๆในเมือง Chiang Mai เนี่ยได้เอาตัวกล้องไม้กล้องใหญ่ๆเนี่ยที่ถ่ายฟิล์มกระจกไปลองถ่ายคนนะครับแล้วก็เขาก็แจกตัวฟิล์มตัวภาพในงานนั้นเลยพี่แมนบอกว่าเขาก็ตกใจเหมือนกันที่มันก็มีคนกลุ่มนึงหรือว่ามีคนกลุ่มก่อนๆที่รู้จักฟิล์มกระจกอยู่แล้วเขาก็เลยรู้สึกดีใจและก็ตื่นเต้นที่คนพวกนั้นเนี่ยมาขอให้ถ่ายรูปเขาด้วยฟิล์มกระจกให้นะฮะพี่แมนบอกว่าบางคนเนี่ยก็มารอถ่ายขอถ่ายรูปด้วยฟิล์มกระจกเลยเพราะว่าแต่ละคนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีประวัติหรือว่ามีประสบการณ์เกี่ยวกับฟิล์มกระจกในตอนเด็กๆแล้วเหมือนพอเขาย้อนมานึกถึงเรื่องเก่าๆเนี่ยเขาก็อยากจะได้ฟิล์มกระจกพี่แมนก็ได้ถ่ายให้นะครับแล้วก็ด้วยการที่ออกงานครั้งนั้นเนี่ยพี่แมนบอกว่าเขาก็ถ่ายฟรีให้นี่แหละแล้วเขาก็ได้ความสุขกลับคืนมาก็คือทุกคนยิ้มแย้มที่ได้รูปภาพนะครับในรูปแบบที่อาจจะแปลกแตกต่างออกไปหรือว่าอาจจะเป็นในรูปแบบที่หลายๆคนคุ้นเคยกันนะครับก็อาจจะเป็นคนที่มีอายุสักหน่อยนึงพี่แมนบอกว่าวันนั้นเขามีความสุขมากนะครับที่ได้เห็นคนเก่าคนแก่ที่ได้สัมผัสกับฟิล์มกระจกอีกครั้งนะครับแล้วก็ได้เห็นคนรุ่นใหม่ที่มีความรู้จักกับฟิล์มกระจกบ้างนะฮะดังนั้นพี่แมนก็บอกว่าวันนั้นเนี่ยถือว่าคุ้มมากถึงแม้จะเป็นการถ่ายฟรีๆนะครับ แต่ด้วยในอีกแง่นึงเนี่ย ตัวร้านเนกาทีฟนะครับก็ได้ถูกรู้จักในแง่ของการถ่ายฟิล์มกระจกแล้วก็มีการทำเกี่ยวกับเรื่องฟิล์มต่างๆเนี่ยมากขึ้นคนก็รู้จักเนกาทีฟมากขึ้นนะครับหลังจากนั้นพี่แมนก็เริ่มมีงานจ้างให้ไปถ่ายฟิล์มกระจกหรือว่ามีงานที่เกี่ยวกับฟิล์มมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะแนวโน้มของร้านฟิล์มเนกาทีฟเนี่ยโอ๊ตรู้สึกว่าเป็นในแนวทางที่อาจจะไม่ได้โตอย่างฮวบฮาบอย่างที่บอกไปเนาะมันก็จะมีกลุ่มลูกค้าเดิมอยู่แล้วแต่ด้วยความที่มันมีเทคนิคใหม่ๆเกิดขึ้นมาหรือว่ามีบริการอื่นอย่างเช่นพี่แมนเนี่ยเขาก็เปิดเป็นห้องล้างที่ใครที่จะเข้ามาล้างหรือว่ามาอัดภาพเนี่ยสามารถเช่าได้นะครับซึ่งหาได้ยากมากในร้านใน Chiang Mai รวมไปถึงในร้านในประเทศไทยเนี่ยมีไม่เยอะหรอกที่จะเปิดห้องมืดให้เช่าให้ล้างนะฮะรวมไปถึงว่าพี่แมนบอกว่าในอนาคตอาจจะทำห้องล้างฟิล์มหรือว่าอาจจะ ทำคอร์สอะไรให้มากขึ้นนะครับ อันนี้พี่แมนบอกว่ามันก็เป็นเรื่องของอนาคตเพราะว่าช่วงนี้ยังติดในแง่ของเรื่องเศรษฐกิจที่มันยังมีความคลุมเครืออยู่เนาะพี่แมนบอกว่าก็ค่อยๆทำกันไปทำแบบว่าเหนื่อยก็พักอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวธุรกิจเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ขับเคลื่อนด้วยความรักของตัวกิจกรรมที่พี่แมนรักนะฮะแล้วเขาก็ยังเน้นในเรื่องของงานประจำอยู่ตอนที่โอสัมภาษณ์เนี่ยโอก็โชคดีมากที่ได้สัมภาษณ์ในช่วงที่เขากลับมาจากแท่นขุดเจาะเนาะอีกไม่กี่อาทิตย์ถัดไปเนี่ยพี่แมนก็ต้องกลับไปทำงานที่แท่นขุดเจาะนะครับก็ถือว่าเป็นโชคดีมากนะครับที่โอได้รู้จักกับพี่แมนแล้วก็ได้พบเจอแล้วก็มีโอกาสสัมภาษณ์เขานะครับฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับโอ๊ตรู้สึกว่าตั้งแต่ที่โอ๊ตได้ไปสัมภาษณ์คนเนี่ยซึ่งไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่หรอก <laughs> ก็ไปสัมภาษณ์ไม่กี่ EP แล้วก็มีการอ่านบทความหรือว่าบทสัมภาษณ์ต่างๆเนี่ยมันมีจุดเด่นสำคัญของเจ้าของธุรกิจหรือว่าเจ้าของกิจการอยู่อย่างหนึ่งนะครับซึ่งทำให้เรารู้สึกว่าเป็นหัวใจสำคัญในการดำเนินธุรกิจอย่างมีความสุขนั่นก็คือทุกคนนะครับรักในสิ่งที่ตัวเองทำนะครับแล้วก็หยิบนำสิ่งที่ตัวเองทำนั้นนะมาขยายผลให้มันเป็นธุรกิจที่สามารถเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงพนักงานแล้วก็ทีมงานได้นะฮะตัวธุรกิจนี้เนี่ยมันคืนทุนตั้งแต่ช่วงปีแรกๆที่เปิดแล้วดังนั้นหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เป็นในเรื่องของการหล่อเลี้ยงจิตใจสนองความสุขต่างๆนะครับของคนที่รักในการถ่ายฟิล์มรักในการสร้าง community อะไรบางอย่างมีความสุขในการให้คำแนะนำกับลูกค้าหรือว่ามีการช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆในสิ่งที่ร้านอื่นอาจจะไม่ได้ใส่ใจในตรงนี้ก็ได้เพราะอาจจะทำให้เสียเวลาเนาะแต่ร้าน Negative เนี่ยค่อนข้างจะใส่ใจลูกค้านะครับรักกันเหมือนเพื่อนเลยมีการให้คำแนะนำที่ค่อนข้างจะใส่ใจแล้วก็แบบเป็นห่วงลูกค้าจริงๆอ่ะดังนั้นนะครับสรุปได้ง่ายๆเลยก็คือธุรกิจที่ขับเคลื่อนด้วยความรักแล้วก็ความหลงใหลเนี่ยจะนำมาซึ่งตัวสินค้าและบริการที่จะมัดใจลูกค้าได้อย่างอยู่หมัดนะครับนอกจากจะมัดใจลูกค้าแล้วนะครับก็ยังส่งผลในเรื่องของบรรยากาศในการทำงานนะครับระหว่างเจ้าของกับตัวพนักงานหรือว่าทีมงานเอง มีความเอาใจใส่กันนะครับเอาใจเขามาใส่ใจเรามีการคำนึงถึงเรื่องของว่าพนักงานคนนี้มีปัญหาอะไรหรือเปล่าแล้วก็อาจจะมีการมาคุยกันนะครับว่าปัญหาไหนที่เราจะร่วมแก้กันได้นะครับเรื่องนี้เนี่ยส่งผลทำให้เกิดความแข็งแรงในองค์กรแล้วก็สามารถสร้างความมั่นคงให้กับตัวธุรกิจได้ไม่ยากเลยนะฮะสุดท้ายนี้นะครับโอก็ขอขอบคุณ CMU School of Lifelong Education นะครับซึ่งเป็นผู้สนับสนุนหลักของรายการ What's up Chiang Mai ซีซั่น2ของเราและในตอนหน้านะครับ What's up Chiang Mai ของเราจะหยิบนำเรื่องราวที่น่าสนใจอะไรที่เกิดขึ้นในจังหวัด Chiang Mai นะครับมาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังกันก็ขอให้ทุกคนติดตามกันด้วยนะครับทาง Infinity Podcast วันนี้โอก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณคุณผู้ฟังที่ฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ